สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อันจะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับกับคุณภาพนะครับของลำโพง edifier es20 นะครับกับลำโพง hy108 ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะจ๊ะในเรื่องของราคานะครับ ตัวนี้นะจ๊ะซื้อไอ้ตัวนี้ได้ 3 ตัวนะครับเห็นตัวเล็กอย่างนี้นะครับแพงกว่ากันเนี่ย3เท่านะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะมาลองฟังเพลงกันเลยนะจ๊ะก็ตัวนี้นะครับ hy108 นะครับเริ่มจากตัวถูกก่อนนะครับ
Power on. Bluetooth mode.
นี่มีลูกเล่นนะจ๊ะ
Bluetooth connected.
ก็คือมีไฟนะครับ และก็ปรับไฟเป็นแนวต่างๆได้นะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลามาฟังเพลงกันเลยจ้ะ
แช่มช้อยโสภาโวหาได้จะเปรยงดงามเหลือเกิน ใจเพลินเกินเอื้อมเอ่ยฝนยังคู่ฟ้าปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามผู้อายแต่กาฮักนักฮักหลายมันไม้บ่โรยรา เจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดาบนดอย โอ้เจ้าหงฟ้าแก้วตาดุจพลอยบ่คือหลุดลอยให้ใครเชยชม
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับ ก็จะมาลองกับเป็นตัวนี้นะจ๊ะ กับของ edifier นะจ๊ะ ตัวนี้นะครับก็จะมีลูกเล่นเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือนะครับ ด้านหลังนะครับ เราก็สามารถนะครับ ที่จะเปิดปิดไฟได้นะจ๊ะ ไฟนะครับ ก็จะสว่างสู้ตัว hy108 ไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็มีไฟมีลูกเล่นนะครับ ปรับโหมดสีได้เหมือนกันนะจ๊ะ โอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ มาฟังกันเลยนะครับ เปลี่ยนตั้งความดังไว้ 80% เท่ากันทั้งสองเครื่องนะจ๊ะ
แช่มช้อยโสภา โวหา ได้จะเปรย งดงามเหลือเกิน ใจเพลินเกินเอื้อมเอ่ย ฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามคู่อายแต่กา หักนักหักหลายมันไม้บ่โรยรา เจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดาบนดอย โอ้เจ้าหงฟ้า แก้วตาดุจพลอยบ่คือหลุดลอยคือใครเชยชม
เดี๋ยวคราวนี้เราจะลองอีกเพลงหนึ่งนะครับผม
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at Rapper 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 It's a rapper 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 rapper
Yeah กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the three from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆ ไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราอังกฤษกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
เดี๋ยวคราวนี้นะครับ เราก็จะกลับมานะครับกับตัวของ hy108 นะครับ
Power on.
ถ้าเกิดดูคร่าวๆนะ ครับ จะเห็นได้นะครับว่าความดัง
Bluetooth mode.
80% เนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับ
Bluetooth connected.
จะดังมากกว่าตัวนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการให้มันดังเท่าตัวนี้นะครับ เราก็ต้องเพิ่มเป็น 90% นะจ๊ะ ดังนั้น พี่อันก็จะเพิ่มตัวนี้นะครับเป็น 90% นะครับ เพื่อว่าให้ความดังเท่ากับตัวเล็กนะจ๊ะ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at Rapper, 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 rapper. It's a rapper, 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 rapper.
Yeah. กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the three from the block. Let's take it back to the top. ชีวิตจริงๆ ไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็น ไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็น ว่าของจริงนั้นเป็นยังไง Real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ Flow เป็น gasoline เราวงกรีดกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
อ่ะ อันนี้นะครับก็คือความแตกต่างของทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ก็เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมจ๊ะว่าให้เบสมากกว่าตัวนี้นะครับ ของบางอย่างก็ตามราคานะครับ ก็นะครับ แต่ว่าในเรื่องของความกว้างของมิติอ่ะ6ดอกมันก็ได้เปรียบมากกว่านะครับเพียงในเรื่องของความเข้มไง ความเข้มของเสียงนะครับเบสที่แน่นกว่าก็ตัวนี้นะครับผม โอเคครับด้วยจบการรีวิวคลิปนี้ไปเป็นที่นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เออใครสนใจเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับ และกลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับผม